ส่วนข่าวต่อมานี้นะครับผมก็จะมาเอาใจคนรักผลไม้นะครับโดยจะพาไปเยือนร้านผลไม้ที่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาโดยเฉพาะลีลาของพ่อค้าเนี่ยสุดๆไปเลยนะครับจนได้สมญานามเลยว่าพ่อค้าผลไม้สายฟ้าฟาดติดตามได้จากคุณสิริกุลครับ
จะรู้หวานเปล่า หวานต้องหมุนหน่อยนะ อ่าอ่า อย่างนี้หวานเจี๊ยบเลย ถ้าหมุนอย่างนี้หวานเจี๊ยบเลย
ด้วยลีลาท่าทางของลุงชัยพ่อค้าผลไม้ที่คุณผู้ชมบอกต่อกันมาถึงเทคนิคการขายสุดแปลกที่ร่ำลือกันว่าไวอย่างกับสายฟ้าฟาดทีมงานเลยบุกไปถึงบ้านลุงชัยก่อนมาเปิดร้านกันเลยค่ะ แต่ละวันลุงชัยจะทำความสะอาดตู้กระจกจากผลไม้กว่า ยี่สิบ ชนิดลงรถแถมยังทำน้ำจิ้มสูตรเด็ดที่มีมากกว่า สิบ สูตรทั้งบ๊วยพริกเกลือน้ำปลาหวานน้ำตาลกะทิกะปิสดใส่กุ้งตัวใหญ่ๆหรือใครชอบรสเผ็ดเผ็ดเค็มเค็มหวานหวานก็มีกะปิลาวน้ำตาลปี๊บให้เลือก ว่าแล้วก็ขอลองชิมเมนูพิเศษวันนี้ก่อนเลยละกันสละทรงเครื่องอื้อหือจะรสเด็ดแค่ไหนนะ โหยครบรสจริงๆค่ะอร่อยเด็ดสดกรอบ จากประสบการณ์ขายผลไม้ของลุงชัยมากว่า ยี่สิบ ปีคัดสรรผลไม้คุณภาพดีการันตีในรสชาติความสดใหม่ไม่ว่าใครจะชอบแบบเปรี้ยวหวานมันหรือน้ำจิ้มสูตรอะไรลุงชัยเขาจัดให้ถูกใจทุกคนเลยค่ะ
ผมเมื่อก่อนผมปอกไม่เป็นเลย ปอกไม่ได้เลยปอกไม่เป็นเลยสักอย่างเดียวปอกอะไรไม่ได้เลยต้องต้องค่อยๆต้องฝึกปอกปอกไม่เป็นปอกไงก็ปอกไม่เป็น ฝึกฝึกฝึกต้องต้องพยายามนะเพราะว่าอาชีพเราต้องสู้ อาชีพเราต้องสู้ต้องฝึกให้ได้อะเขาหนึ่งทำได้เราก็ต้องทำได้
เมื่อเตรียมของเสร็จแล้วก็ได้เวลามุ่งหน้าพาผลไม้กว่า สี่ร้อย กิโลกรัมไปยังองค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมแม่ร้านยังไม่ทันเปิดแต่ว่าลูกค้าเนี่ยก็มารอมาออกันแล้วแน่นร้านถึงขั้นต้องจัดบัตรคิวกันเลยล่ะค่ะ พอได้เวลาลงมือก็ทำทีมงานร้องโหเลยค่ะเพราะว่าความเร็วในการหั่นไม่ใช่ระดับนาทีแต่เป็นวินาทีเท่านั้นนี่ทีมงานไม่ได้เร่งภาพนะคะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละค่ะงานนี้ละสายตาไม่ได้เลยเพราะว่าลุงชัยหั่นไม่ยั้งรวมแล้วไม่กี่วินาทีจริงๆ
ต่อไปคิวที่แปดนะครับ หวานซ่อนเปรี้ยวมันต้องอย่างนี้ อ่าแต่หวานซ่อนเปรี้ยว
ก่อนใช่ไหม
น้ำจิ้มใส่เลยหรือแยกครับ
โอ้โหไวมากๆอ่ะลองตามด้วยมะม่วงสองลูกนี้กันต่อ
อ่าสักครู่เดียว น้ำจิ้มอะไรครับผม
โอ้โห สองลูกนะคะ แต่ว่าใช้เวลาหั่นเพียงแค่ สิบ วินาทีกว่าๆเท่านั้นเอง ยังไม่ทันได้กระพริบตาสมฉายาลุงแกซะเหลือเกิน ใครดูไม่ทันมีให้ดูต่อนะคะ แต่ขอบอกก่อน งานนี้มีหวาดเสียวแน่ๆ เพราะลุงชัยจะโชว์ปิดตาหั่นผลไม้ พร้อมประลองกับทีมงานเด็ดข่าวแปลกด้วย มาดูซิว่าจะพอสู้ลุงชัยได้ไหม ติดตามต่อวันพรุ่งนี้ค่ะ
ความเร็วนี้ก็ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับจนต้องมีการปิดตามมาประลองกับทีมเด็ดข่าวแปลกของเราเลย
ค่ะ
ครับ
อยากรู้ซะแล้วครับว่าวันพรุ่งนี้จะสู้ได้ไหมต้องคอยติดตามกันนะครับ
พลาดไม่ได้จริงๆนะคะลุงชัยกับคุณสิริกุลสาวข่าวแปลกของเรานะคะ
ครับ ครับ
ครับแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องให้
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
คุณชวนันท์ไปด้วยนะครับน่าจะแซ่บกว่านี้
เสียวนิ้ว
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ